ฮะ เดี๋ยว เริ่มมาเปิดเลยเหรอ สวัสดีกันด้วยนะครับกันดีกันไม่ชัวร์ ไม่ แป๊บหนึ่งขอนี้ก่อน ครับสวัสดีท่านผู้ชมสุดหล่อสุดสวยทุกท่านนะฮะกระผมข้าพเจ้านั้นชื่อว่า ReBlack อย่าถามว่าทำไมผมเปลี่ยนไป
เพิ่งโดนบ่นว่าด่าเยอะเกินไป เลยต้องลดความหยาบนิดนึง
ก็ วันนี้มาเล่นเกมผีเกมฟรีแน่นอน ซึ่งห่างหายไปนานนิดหน่อย เนื่องจากว่ากระแสมันค่อนข้างจะน้อยลง แต่เนื่องจากว่า นั่นแหละประมาณนั้นก็เริ่มเล่นดีกว่า ไม่ได้ว่าเลยนะ แต่ช่วยเปลี่ยนโปสเตอร์ตรงนั้นได้ปะโอเคก็ โอ้โห มึงบ้าเปล่า เดี๋ยวนี้เรามาเก็บเหรียญกันนะทุกคน อ๋อต้องเก็บ เป็นยังไงอ่ะ อ๋อต้องกระโดดโอเคสนุกจัง อะไร หันหลังได้ไหมอ่ะไม่ชอบ อ๋อสวัสดีฮะ อ๋อก็อากาศยามเย็นดีใช่ไหมฮะ นั่นแหละประมาณนั้นกูรีบไป กูมาเป็นโจรหรือไงวะนำจริง ก็เป็นเกมเรียบง่ายนะฮะเป็นเล่นเกมในเกมนะ แต่กรุณาช่วยเปลี่ยนโปสเตอร์ได้ไหมกูโคตรเกลียดไอ้นี่เลย สวัสดีเป็นไงฮะ ลาลาลาเฮ้ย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  อะไร จะฟ้าผ่าทำไม เมื่อกี้เกือบด่าแล้วเกือบด่าแล้วดีนะดีนะอึบไว้อึบไว้ดีนะ ลงคลิปใหม่กูจะไม่โดนบ่นเด็ดขาดจะต้องไม่โดนบ่น กูจะต้องไม่โดนบ่นว่าด่าเยอะเกินไปเขาไม่ชอบ กูจะต้องไม่โดนบ่นอย่างนั้น ไม่มีใช่ปะ ไม่มีใช่ปะ อ๋อมองด้านบนได้ด้วยโอ้โหย โอ้โหย ฟังนะเด็กๆเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหปากกว่า เอ๊บเอ๊บ โอเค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  ไม่มีอะไรใช่ปะไม่มีอะไรใช่ปะ ไม่มีแหละไม่มีไม่มี ลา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนังสือตกหนังสือตกหนังสือตก หนังสือตกนะหนังสือตกนะ สวัสดีฮะ สวัสดี ทำไมเราต้องยองเด้อ ช่างเลยปะ เขาเก็บเหรียญไปหมดแล้วอ่ะ ว่าทำไมมันยาวขนาดนี้ล่ะพี่ กลับไปไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มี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 เลยไม่มีเลยไม่มีสิ่งที่เรียกว่า เดี๋ยวนะ หน้าทีวีมีนาฬิกา เราไม่มี ทำไมเขาตายหน้าทีวีวะ โอเคข้างๆไม่มีเก้าอี้ เดี๋ยว เหมือนว่ากูเฮ้ยอะไร เฮ้ยล็อกไอ้ ขอโทษครับหมายถึงไอ้สลัดนั่นแหละ ทำไมรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ ก็ ผมรู้แล้วชะตาผมชะตาผมเป็นยังไง ก็ น่าจะเดาไม่ยากแฮะ แค่นั้นแหละโอ๊ยต้องกระโดดเหรอ อ๋อโอเคกูละ ไปทีละบ้าน เย้ ทำไมบ้านนี้รวยจังเลยอ่ะ ผมขอโทษผมขอโทษอย่าเข้ามา ปิดดิวะ ถือจอยทำบ้าอะไร จะถือจอยทำไม ไปปิดประตูก่อน โอเคกูไว้ใจโปสเตอร์นั้นก็ได้อย่าทิ้งเลยดีกว่าไว้ใจอันนั้นดีกว่าไม่ไว้ใจโปสเตอร์ที่ เปิดไว้ ไม่เข้าได้ปะ อ้าวหน้ามันมีเหรียญน่ะ กูจะเข้าไปยังไงอ่ะ กูรู้แล้วชะตานี่อ่ะ เฮ้ย พ่อแม่มีชู้โอเค ไม่น่ามีอะไร ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี เสียงเลย มันกูได้เสียงเดิน ไปดีกว่า ลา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  บ้านกูเปล่าวะ นี่เงินนี้ ลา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 เก็บเหรียญดีกว่า ลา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 ไม่มีอะไรผิดปกติเลย อย่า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 ฆ่ากู ไหนอ่ะไม่เห็นมีผีเลย จริงปะ ไม่มีหรอกไม่มี อยู่หลังกูเหรอ ถอดหูฟังได้ปะวะ อยากถอดหูฟังมากเลยแต่ว่า ฮัลโหล มันอยู่ด้านหลังกู โอ้ยเหี้ยกรีดทีปวดกรามเลย ดีนะปิดประตูไว้ไม่มีใครได้ยิน อุ๊ยเข้าไม่ได้ อุ๊ยเข้าไม่ได้อุ๊ก็ นั่นน่ะน่ากูว่าแล้วชะตากรรมกูเป็นอย่างไรโอ้โห น้ำเป็นใครเนี่ยแม่ แม่พ่อมีชู้แถมไม่ใส่ผ้าอนามัยด้วย แม่ เกมนี้มันสมจริงจริงๆระดับ 4D เปงเปงเปง เปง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  กระพริบทำไม ลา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 ข้ามบ้านหลังนี้ดีกว่า ข้ามไม่ได้ เข้าบ้านหลังนี้ดิ อ้าวพ่อนั่นไม่ใช่ชูพ่อ <coughs> ไม่เราควบคุมมันได้ใช่ไหมเราควรจะออกจากบ้านดิครับ นั่นไง นั่นไง เข้ามาดิกู มาดิ กลัวที่ไหนอ่ะกูพร้อมรับแล้ว กูควบคุมมึงได้อ่ะ เจ็บคอมากเลยนะถามจริง คือ คลิปนี้ค่อนข้างจะ entertain แล้วก็เสียงกรี๊ดเยอะแล้วก็ฉากตกใจเยอะที่ตกใจไม่ใช่อะไรนั่นก็คือเสียงกรี๊ดกูเองก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสั้น ก็ไม่แปลกใจเลยเพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าเขาสร้างเกมภายใน30วันไม่ใช่30นาทีนะ30วันก็โอ้ยออกมาดีอยู่ แต่เสียดายคือมันมีแค่ฉากจบเดียวถ้าเราแบบสามารถควบคุมพามันออกไปจากบ้านได้เนี่ยมันคือจะดีมากแต่เราติดเล่นไงเป็นอะไรก็ไม่รู้แม่งให้ตัวร้ายเข้ามาหาตัวเราเอง แบบนั่นแหละก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายเจ็บคอ